สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเก็บตะลิงปิง มาเริ่มเลยครับ นี่คือตะกร้าของผม
เป็นอะไรกับหมวกอเล็กเป็นอะไรกับหมวก เอาลูกใหญ่ๆก่อนเอาลูกใหญ่ๆเดี๋ยว ลูกใหญ่ๆเอาขึ้นไปดกมาก
มันจะไม่มีลูกใหญ่ๆมีลูกเล็กๆอ่ะ
นี่ไงเอานี่เอาพวงนี้นี่พวงนี้ถอดหมวกออกก่อนซะโอเค มันนั้นขึ้นไปอีกขึ้นไป get up go up go up นี่บิดอ่ะ เอาไปกินกับน้ำพริกใช่ไหมอเล็ก
น้ำพริกหนูไม่ได้กิน
ผมจะไปกินกับน้ำพริกนี่ลูกใหญ่ๆโน่นลูกใหญ่ๆนั่น ใช่ใช่เอาแต่ลูกใหญ่ๆหมุนหมุน หมุน
ตะลิงปิงเล็กมันเล็กจัง
เล็กที่ไหนมันลูกใหญ่อยู่ มันลูกใหญ่อยู่ข้างบนก็มีนน โอเค เอาลูกใหญ่ๆนะ
ไอเอารูปยาวๆด้วย
ฮะ
ไอเอารูปยาวๆด้วย
เอาลูกยาวๆด้วยเหรอ
ใช่
เอามาโชว์สิแล้วก็มาโชว์
นี่ไงลูกยาวๆแบบนี้
ไหน โอ้
กับลูกใหญ่ๆแบบนี้ด้วย โอเค
นั่นแหละพวนนั่นแหละเอาหมดเลยพวนนั้นน่ะอยู่ด้านหน้าน่ะ
นี่
ไม่นี่ นั่นแหละ หยิบเอาลูกใหญ่ๆหยิบเอาเลย โอเค พอแล้วมาทีนี้พอแล้วลงมาเลย
ยังไม่พอ
หืม
ยังไม่พอเลย
นี่ลูกสุกๆนี่ลูกสุกๆตรงนี้ตรงนี้
ไหน
นี่ตรงนี้สุกๆ
นี่
นี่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 
นี่
ใช่ใช่สุกมาก โชว์ด้วยสินี่นี่นี่
นี่
ใช่ใช่สุกมาก โชว์ด้วยสิโชว์ด้วยสิ ยี่เซเย
เย้
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากที่สุดเลย
อันนั้นมันยังเล็กอยู่อย่าไปเก็บมั่ว เอาแต่ลูกเนี่ยลูก
เอาลูกแบบใหญ่ๆด้วยเหรอ
เด้งๆลูกตรงๆนี่ลูกตรงๆนี่เออ เอามาลงมาได้แล้วพอแล้ว
โอ้ อะไรด้วย
โน่นขึ้นไปบนโน้นดก ไปโน่น ลงมาเนี่ยก็ดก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 ตะลิงปิง
ลิงปิง
วันหยุดอยู่บ้านหาอะไรกินก่อนเปรี้ยวๆ โอเค
เสร็จแล้ว
ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา มาโชว์ซิได้เยอะไหม
เราได้ประมาณเล็ก โอเค เราได้ประมาณหนึ่งเราไม่ต้องนับก็ได้เราจะได้เยอะอยู่ โอเคตอนนี้เราค่อยมาทำ
ไม่ เราจะไปทำน้ำจิ้มกันครับ
เราจะมาทำน้ำจิ้มหน่อยครับตอนนี้เราจะไปทำน้ำจิ้ม
ลูกอัดวิดีโอ
กันเลย ทำมันเลย เราจะมาล้าง
ไม่อัดเก็บเสร็จแล้วเรามาล้างตะลิงปิงกันวันนี้
เก็บเสร็จแล้ววันนี้เราจะมาล้างตะลิงปิงวันนี้กันนี้เลย
เอาปิดน้ำเลยปิดพอแล้วปิดน้ำ
น้ำแล้ว
เอาตะลิงปิงใส่ลงไป
ไม่รู้ได้
เทเลยเทเลย เทใส่
เราได้เอาตารางเราจะได้เยอะ
เอานั้นมาให้หม่ำทีนี้นะ ทีนี้ยูก็ เอานี้ใส่เนี่ย
มันไม่เทเลยอ่ะ
ไม่ก็ล้างซาวน้ำก่อน น้องอเล็กซี่ล้างตะลิงปิงก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปทำแจ่ว
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
กี้มันอะไรกระโดดในน้ำ อะไรกระโดดในน้ำมันโดนหน้า
มีอะไรกระโดดในน้ำด้วย
โอเคเราเก็บเสร็จแล้วเราก็จะเทเลยเหรอ
ใช่เทลงไปเลย
โอเค
ไม่ต้อง
อันนี้ของอันนี้น้ำปลาของอเล็กอันนี้พริกของแม่ เราจะเริ่มกินเลยครับ
ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วยใส่ถ้วยน้ำปลา ถ้วยน้ำปลา ไม่ใช่จานเอามาใส่โอเค อร่อยไหม
อร่อย
วิตามินซีไม่ต้องซื้อวิตามินซีกินเลยนะครับวันนี้เพราะเล็กซี่กินตะลิงปิงไปแล้ว วิตามินซีเพียบละ โอเค
บ๊ายบาย
เอากินต่อไปเลยอเล็กกินต่อไปเลย กินต่อไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันจะ
ไม่ไป